ราศีธนู สิบหก ทค สิบสาม มค กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมใช้จังหวะดาวจรแบบโหราศาสตร์ไทยของราศีธนู มาเล่าแนวโน้มให้เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงนะครับ ภาพรวมเดือนนี้ โฟกัส กล้าตัดสินใจ และลงมือทำ คือ keyword ของคุณ งานเริ่มเข้ารูป โปรเจกต์ที่ค้างจะขยับชัดขึ้น ผู้ใหญ่หัวหน้ามีบทบาทสำคัญ ช่วยดันงาน แต่ต้องสื่อสารให้กระชับ เพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อน เรื่องเงิน หมุนเร็ว มีรับมีจ่ายพอๆกัน ต้องวางแผนก่อนใช้ จังหวะรายช่วง ต้นเดือน งานเร่งด่วน เอกสาร สัญญา และการตอบกลับลูกค้าต้องไว ระวังคิวชนกัน กลางเดือน ลูกค้าเก่า งานเก่า หวนกลับมา ปรับเงื่อนไข หรือ redeal แล้วคุม ตรวจรายละเอียดตัวเลข ปลายเดือน เห็นผลจากที่ลงแรงมา โอกาสใหม่เริ่มเปิด แต่ค่าใช้จ่ายบ้านครอบครัวเพิ่มขึ้น การงาน คนทำงานประจำ ได้งานชิ้นใหญ่หรือโจทย์ยาก แก้เกมได้จะเด่นต่อผู้ใหญ่ ควรทำแผนเวลาและเช็คคุณภาพก่อนส่ง ฟรีแลนซ์ เจ้าของกิจการ ดีลใหม่เกิดจากการแนะนำปากต่อปาก ควรมีแพ็กเกจราคาและ scope ที่ชัดเจน ลดงานไหล การเปลี่ยนงานหรือเลื่อนตำแหน่ง มีสัญญาณขยับ หากยื่นผลลัพธ์เป็นตัวเลขหรือตัวอย่างงาน จะช่วยให้คำตอบชัดขึ้น การเงิน มีรายรับพิเศษจากงานเสริมหรือคอมมิชชั่น แต่ควบคุมค่าใช้จ่ายจุกจิก เช่น Delivery Fee ต่างๆ เหมาะกับการจัดโครงสร้างหนี้หรือ Refinance เพื่อลดภาระดอกเบี้ย ของมีค่าหรืออุปกรณ์การทำงานอาจต้องซ่อมหรือเปลี่ยน ตรวจงบก่อนตัดสินใจ ความรัก คนโสด มีเกณฑ์รู้จักคนผ่านงาน การเรียนหรือกิจกรรมพัฒนาตัวเอง โปรไฟล์สุภาพ ทำงานเก่ง คุยแล้วลื่นไหล ค่อยๆศึกษาไป คนมีคู่ เรื่องเงินและงานคือประเด็นหลัก วางแผนร่วมกันแล้วจะราบรื่น ระวังโทนเสียงประชดประชัน ใช้ข้อเท็จจริงคุยกันดีที่สุด ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัด เดือนนี้ต้องการกรอบกติกา ลองกำหนดความคาดหวังร่วมกัน สุขภาพ ระวังออฟฟิศซินโดรม ข้อบ่าไหล่ หลังล่าง และดวงตาล้า จัดท่านั่งและพักสายตาเป็นช่วงๆ ระบบย่อยอาหารไวต่อความเครียด เลือกอาหารย่อยง่าย ดื่มน้ำให้พอ นอนให้ถึง ช่วยโฟกัส และอารมณ์นิ่งขึ้นอย่างเห็นผล การเรียน สอบ พัฒนาทักษะ เหมาะกับการทบทวนโจทย์เก่า ทำโน้ตสรุป และซ้อมตามเวลาจริง เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ หากต้อง present ให้เตรียมสไลด์กระชับ และตัวอย่างจริง จะชนะใจคู่ฟัง การเดินทาง เอกสาร เก็บสำรองไฟล์ งาน และเอกสารไว้ สอง ชุด ตรวจชื่อตัวเลขบนสัญญา หรือตั๋วเดินทางให้ครบ ข้อควรระวัง รีบตัดสินใจโดยไม่เช็คข้อมูลให้พอ คำพูดแรงตอนเหนื่อยอาจกระทบทีมและคนรัก ใช้จ่ายตามอารมณ์ โดยเฉพาะของชิ้นเล็กที่รวมแล้วเป็นก้อน คำแนะนำประจำเดือน วางแผนสัปดาห์ละครั้ง list งานสำคัญ สาม เรื่องต่อวัน สื่อสารแบบสั้น ชัด ตรง พร้อม deadline และผู้รับผิดชอบ เก็บเงินอัตโนมัติทันทีที่รายได้เข้า เพื่อลดการเผลอใช้ โทนสีที่ช่วยโฟกัสและความเป็นมืออาชีพเดือนนี้ น้ำเงินเนวี่ เทาแอนทราไซต์เขียวเข้ม ขอให้เดือนกันยายนนี้ของชาวธนู เดินหน้าแบบมั่นใจ งานชัด เงินนิ่ง ความสัมพันธ์คุยกันรู้เรื่องนะครับ